เอาคุณมาดูนี้เห็นไหม พ้นจากโลกร้อนเห็นไหมเข้าใจไหม เนี่ยอยู่ที่จีน โลกร้อนมาก แต่นี้ก็ คลิปที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหม เนี่ยผมถึงบอกว่า คุณไม่ต้องไปประท้วงไปขับไล่รัฐบาลหรอกคุณไปเสนอ ให้มีการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติโดยไปปรึกษาท่านอาจารย์ปริญญาสกุลหรืออัญเชิญท่าน มาเป็นผู้นำ รัฐบาลแห่งชาติเพราะว่าอะไรนี่ไง ต่อไปข้างหน้ามันจะมีพวกต่างดาวต่างชาติต่างอะไรที่มันคุยกันเข้ามาแล้วไม่มีใครคุยได้ทั่วโลกเนี่ยจะมานั่งติดต่อนั่งสมาธิคุยกันมันไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไรเขาคุยกันภาษาตรงๆนี่แหละแต่เป็นภาษาเหมือนกับภาษาเขามีวัฒนธรรมเขาเรียกอะไรเทคโนโลยีที่สูงกว่า เราจึงต้องศึกษาสื่อสารกับเขาแล้วใครสื่อสารได้ตอนนี้เขามีอาจารย์ปริญญาสกุลไงทั่วโลก ยังมองไม่ออกกันอยู่ใช่ไหมนี่ถึงบอกว่า คุณไม่ต้องไปประท้วงหรอกคุณไม่ต้องมาขับไล่ใครหรอกเข้าใจไหมเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดแรงไป <laughs> เอางี้ นะ ขอให้คุณใครก็ได้เอา ไปไปบอกไอ้พวกประท้วงหรือใครที่มัน ดังๆเนี่ยบอกว่า คุณไม่ต้องประท้วงหรอกคุณไปปรึกษาอาจารย์ปริญญาตันสกุลเนี่ยแล้วไอ้เรื่องพวกเนี้ยที่อยู่เรื่อง ภัยธรรมชาติเรื่อง อนาคตของโลกของประเทศเนี่ยจัดการยังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านจะนี่เองเลยเข้าใจไหมหรือว่าอัญเชิญมาท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาลแห่งชาติก็ก็จบแล้วทุกอย่างก็จะได้รับการแก้ไขเรื่องกรรมภายในประเทศเรื่องอะไรเนี่ย เพราะว่าคุณพวกคุณก็ไม่รู้หรอกว่ากรรมของประเทศ <laughs> เห็น ผมเห็นนะมีพระมีหลวงพ่อบางองค์ก็ไปนู่น ไปจับประกันพระแสงอะไรว่ากูจะล้างเรื่องอะไรเนี่ยคือมัน มันทำเขาไม่ได้หรอกเข้าใจไหมเพราะว่าหน้าที่เขาก็คือเขาต้องมาแก้แค้นมาเอาคืนทรัพย์สมบัติที่เขาเคยได้แล้ว ประเทศไทยเคยเอาของเขาอย่างเงี้ยหรือว่ากลุ่มคนที่จะมาเรียกร้องขอ ขอให้จะให้มาทำเนี้ยคือมันมีสองฝ่ายอยู่แค่นี้แหละกี่ กี่รัฐบาลเอาพูดกี่รัฐบาลก็อยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวฝ่ายปกป้องประเทศก็มา มาเป็นรัฐบาลเดี๋ยวฝ่ายอยากได้ของก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งเพราะ ก็กลับมาเปลี่ยนเป็นอยากจะได้ของก็มันก็อยู่แค่นี้กลับไปกลับมาฉะนั้น อยากจะให้แก้ไขตรงนี้คือไงไม่มีสสแค่นั้นแหละหยุดการมีสสนักการเมืองแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติมาแล้วก็จะทำอะไรก็ทำมันไปเลย คือรวบรวมเงินที่มีมันโหเยอะแยะเงินของประเทศไทยนะนะก็ไปปรึกษากับอาจารย์ปริญญาตันสกุลได้นะครับอ่าทีนี้มาดูข่าวที่เมื่อวานท่านอาจารย์สื่อมานะ พี่ๆน้องๆที่รักแห่งเราทั้งหลายเราจะกล่าวความจริงต่อท่านทั้งหลายว่าเมื่อท่านทั้งหลายเข้าใจความหมายของคำว่ายุคพลังงานเก่าแล้วสิ่งที่ท่านจะต้องต่อยอดความคิดกันต่อไปอีกก็คือแสดงว่าจากนี้ไปต้องมีโลกยุคพลังงานใหม่อีกแน่ๆ เพราะถ้ามีเก่าย่อมต้องมีใหม่อยู่คู่กันเสมอดังนั้นเมื่อโลกถึงการสิ้นยุคพลังงานเก่าแล้วโลกที่หมายถึงรวมถึงมนุษย์กับทุกๆสิ่งอย่างในทุกมิติ ก็จะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่โลกยุคพลังงานใหม่กันต่อไปวิธีการเปลี่ยนผ่านที่องค์จิตจักรวาลหรือพระเจ้าจะทรงเลือกใช้ปฏิบัติการอย่างเป็นรูปธรรมก็คือ หนึ่ง ปรับสมดุลของระบบโลกในสองมิติที่เกิดการเสียสมดุลเพราะมนุษย์เป็นผู้กระทำให้กลับคืนสู่ความสมดุลทางปกติดังเดิมทั้งหมดทั้งในมิติทางกายภาพและมิติทางพลังงาน ซึ่งธรรมชาติจะปรับสมดุลกันเองได้เองโดยอัตโนมัติ ปฏิบัติการปรับสมดุลที่ว่านี้จะอยู่ในรูปของภัยธรรมชาติในแบบต่างๆทำให้มนุษย์ได้รับ ภัยอันตรายบ้างไม่มากก็น้อยไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียทรัพย์สินหรือว่าชีวิตซึ่งมนุษย์มีโอกาสเผชิญกับมันเป็นประจำอยู่แล้วตัวอย่างเช่นแผ่นดินยุบแผ่นดินไหวภูเขาสไลด์น้ำท่วมฉับพลัน ร้อนจัดหนาวจัดลุ่มเห็บตกหิมะตกหนักพายุรุนแรงภัยธรรมชาติเหล่านี้เกิดที่ไหนก็หายนะที่นั่นเสมอแน่นอนว่าก่อนจะเกิดภัยนั้นไม่มีผู้ใดล่วงหน้าได้รู้ล่วงหน้าได้อีกทั้งภัยเหล่านี้จะเกิดได้โดยไม่เลือกฤดูกาลด้วย สอง ยกระดับพลังอำนาจของดาวโลกดวงนี้ให้สูงขึ้นโดยกระทำผ่านจิตสำนึกด้านบวกของมนุษย์ ตัวอย่างเช่นทรงมีพระบัญชาให้เรารีบกลับมาเกิดก่อนกำหนดเพื่อเร่งนำเอาแสงสว่างเข้ามายังโลกเสรีนี้ พร้อมทั้งสอนวิธีการจุดตะเกียงส่องทางให้มนุษย์โดยเฉพาะพวกที่ดุมเดิมอยู่กลุ่มท่ามกลางความมืดมิดซึ่งมองไม่เห็นหนทางที่ย่างเดินจึงเดินสเปะสปะ จนพลันตกลงไปในบึงไฟอันหมายถึงนรกภูมิแถมยังเลื่อนถลายพลัดตกลงไปอยู่ในบ่อย่ำองุ่นอันหมายถึงติดอยู่ในสังสารวัฏจนมิอาจหลุดพ้น แสงสว่างที่เรานำมาฝากท่านจากพระบิดาก็คือความฉลาดทางจิตตปัญญาในการใช้สมองสองซีก ด้วยการสอนและฝึกทักษะให้พวกท่านรู้นึกรู้คิดรู้ทำตามมรรควิถีจิตจักรวาลตลอดช่วงอายุขัยที่เหลืออยู่เพื่อยกระดับพลังอำนาจของจิตหยาบหรือจิตมนุษย์ให้สูงขึ้นจากสี่มิติจนเข้าถึงห้าและหกมิติให้จงได้ ซึ่งจะทำให้พลังงานจิตที่ได้จากการหมุนธรรมจักรเป็นปริมาณสอดคล้องกับที่โลกต้องการได้มากขึ้นเพราะทุกคนจะเป็นมนุษย์อย่างเต็มตัวมากขึ้นด้วย ท่านทั้งหลายจึงต้องรู้ว่าเพราะพวกท่านเป็นคนเกียจคร้านในการคิดมีนิสัยชอบวานให้คนอื่นคิดแทนกันมาตลอดรวมทั้งเป็นคนเกลียดกลัวปัญหาจนทำท่าสิ้นคิดจิตหยาบของท่านจึงติงแงดอยู่ที่สี่มิติจนไม่สามารถยกระดับแดงสั่นเทือนถึงห้ามิติได้ ในที่สุดการถูกกำหนดให้ต้องตายคือมีอายุไขเพื่อตายแล้วกลับมาเริ่มต้นยกระดับใหม่ในชาติใหม่ทำให้เสียเวลาไปอีกหนึ่งชาติในการเกิดอยู่ซ้ำซาก ถ้าจะให้กล่าวอย่างเป็นรูปธรรมก็คือ โลกในยุคพลังงานเก่าซึ่งเป็นยุคปัจจุบันนี้นั้น สมการพลังงานสามมิติจะแทนค่าด้วย สาม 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 อ่านว่า สาม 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 ไม่ใช่ สามร้อยสามสิบสาม พระองค์จะทรงยกระดับพลังงานโลกให้สูงขึ้น โดยแทนค่าด้วยสมการสามมิติเป็น หก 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 อ่านว่า หก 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 ไม่ใช่ หกร้อยหกสิบหก พลังอำนาจของโลกที่สูงขึ้นจากเดิมราวหนึ่งเท่าตัวนี้ พระองค์ทรงกระทำผ่านจิตสำนึกพระท่านเท่านั้น แน่นอนว่ามันจะเป็นจริงได้ก็ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้นั่นคือ หนึ่ง การมีสำนึกที่ถูกต้องตามคลองของธรรมชาติ สอง การมีสำนึกแห่งการเป็นมนุษย์โลกเสรี สาม การมีสำนึกรับผิดชอบต่อหน้าที่ทางจิตวิญญาณ อันพึงมีต่อตนเองและดาวโลกเสรีดวงนี้ สี่ การรู้วิธีที่จะปฏิบัติหน้าที่นั้นให้บรรลุเป้าประสงค์ ห้า การนำพาตนเองให้ห่างจากความงมงายโง่ง่าย เพราะสามารถเข้าถึงพลังอำนาจในตนเองได้แล้ว หก เป็นผู้ที่จำพระบิดาหรือพระเจ้าได้ จึงสามารถยึดเหนี่ยวพระองค์ไว้ด้วยสายสัมพันธ์ ยิ่งยึดมั่นถือมั่นในพระองค์ได้มากเท่าไหร่ ความมั่นคงในการเป็นมนุษย์ก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น พลังอำนาจทางจิตสำนึกของมนุษย์ก็จะสูงตามสมการสามมิติจึงเปลี่ยนไปเป็น หก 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 ได้ ที่ดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ต้องมีพลังอำนาจมากขึ้นเพื่อที่จะให้พลังขับเคลื่อนกาแล็กซี่ทางสายน้ำนม ซึ่งเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของเอกภพเบี่ยงหมุนด้วยอัตราเร็วที่สูงขึ้นจากยุคพลังงานเก่าที่ผ่านมา เพราะระบบสุริยะจักรวาลของดาวเคราะห์โลกดวงนี้ มีดาวพลูโตทำหน้าที่เป็นเสียนส่วน เศษส่วนของเมริเดียม ด้วยการโคจรกลับไปกลับมาระหว่างสองระบบสุริยะ ที่ดำรงอยู่บนเส้นผ่าศูนย์กลางทางสายน้ำนมนี้ จึงมีแรงเบี่ยงเพื่อโลไปโลมาในระดับสูงขึ้นอีกได้ สาม กำจัดขยะที่รกโลกรกจักรวาลทิ้งให้หมด เพื่อทำความสะอาดระบบเอกภพและระบบโลก ให้พร้อมสำหรับจิตวิญญาณที่จะมาจากแดนสุญญตา ผู้กันอาสาพระบิดาเข้ามาทำหน้าที่ รับไม้ต่อเพื่อช่วยกันหมุนธรรมจักรในบทบาทของคนสองมิติ ในการใช้เมตตาธรรมค้ำจุนโลกและเอกภพกันต่อไป คำว่าขยะในที่นี้เราหมายถึง หนึ่ง ขยะในมิติโลกทางกายภาพ จำพวกแกะ กล่องเกาะแกะน้อยใหญ่ในทะเลและมหาสมุทรที่พระเจ้ามิได้ทรงเป็นผู้กำหนดสร้างขึ้นมา แต่มันเกิดขึ้นของมันเองจากดินโคลนในทะเลที่เกิดการตกตะกอนเป็นเวลายาวนาน เกาะแก่งน้อยใหญ่ที่จะถูกกำจัดทิ้งให้มันจมหายหรือแตกสลายไปจากที่มันเคยอยู่ โดยมันเป็นกลายเป็นขยะที่โลกโลกก็เพราะว่าขยะที่โลกเวียงหมุนขณะที่โลกเวียงหมุนรอบตัวเองอยู่อย่างต่อเนื่องนั้น น้ำทะเลที่เป็นน้ำเค็ม <coughs> แม้จะมีแรงตึงผิวค่อนข้างสูง แต่ทำให้เกิดแรงเสียดทานกับบรรยากาศขณะหมุน ในแบบที่ราบรื่นเลื่อนไหลตามพระประสงค์ไม่ได้ เพราะเกาะแก่งน้อยใหญ่เป็นตัวเพิ่มแรงเสียดทาน <coughs> ยังผลให้โลกเสียสมดุลจนต้องใช้พลังงานมากขึ้น ขณะที่พี่น้องชาวดาวโลกกลับมีจิตสำนึกตกต่ำลง ไม่อาจหมุนธรรมจักรด้วยกัน ด้วยรักเพื่อให้กันได้ง่ายๆด้วยพลังจิตด้านบวกที่จะมอบให้โลกยิ่งน้อยลงในยุคพลังเก่าที่ผ่านมานับวันจะเป็นแบบนี้พระบิดาจึงต้องทรงปรับปรุงแก้ไขเสียใหม่นอกจากนั้นขยะจำพวกวัตถุเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็เป็นเป้าหมายที่จะถูกชำระออกไปจากระบบโลกเช่นอาวุธยุทโธปกรณ์ตึกอาคารสูงใหญ่เสียดฟ้าสิ่งเหล่านี้เป็นล้วนนรกนรกจะต้องถูกกำจัดทิ้งทั้งสิ้น ล้วนโลกโลกสองขยะที่เป็นจิตวิญญาณในมิติทางพลังงานพระองค์ทรงประนามประทานกระบวนการไซโคโท ไซโคโชให้จิตวิญญาณของเราถือติดตัวมาจากแดนสุนตาเพื่อเข้ามากระตุ้นจิตสำนึกมนุษย์ที่มันตกต่ำย่ำแย่เพราะหมุนได้แค่กรรมจักรและติดปักอยู่ที่สี่มิติจนจิตวิญญาณทุกท่านไม่อาจหลุดพ้นบะกลับบ้านได้ แม้กระทั่งบัดนี้โลกสิ้นยุคพลังงานเก่าแล้ว จิตหยาบต้องพาจิตวิญญาณออกจากเอกภพให้ได้ถ้ากลับไปไม่ได้รูปธรรมนั้นก็จะเป็นขยะที่รกโลกหลายคนยังหมุนธรรมจักรด้วยรักเพื่อให้ไม่เป็นก็มีหลายคนแทนที่จะสนใจจิตสำนึกของตนเองแต่กลับเป็นวุ่นวายกับจิตสามจิตใต้สำนึกแทนเสียนี่ ทั้งที่มนุษย์มีหน้าที่สั่นสะเทือนเพื่อใช้จิตสำนึกเพื่อทำให้ได้แล้วจิตใต้สำนึกก็จะทำ หน้าที่ตามเองโดยไม่รู้ว่าถ้าอุตริไปสั่งจิตใต้สำนึกโดยตรงแล้วมันคือการทำลายอำนาจทางจิตวิญญาณของตนจนไม่อาจสามารถเป็นมนุษย์ที่สมดุลกับเขาได้ ด้วยเหตุนี้เองโลกนี้จะมีคนตายจำนวนมากมายกว่าที่จะรอดตึกสูงใหญ่หลายชั้นที่สูงเสียดฟ้าทั้งหลายกับวัตถุเทคโนโลยีทุกชิ้นทุกแบบที่มนุษย์สร้างขึ้นมันจะถูกทำลายจนหายไปจนจากโลกทั้งหมดสิ้นจะถูกทำลายด้วยน้ำมือของช่างเทคนิคของพระเจ้าโดยใช้ดินน้ำลมไฟของพระองค์เป็นเครื่องมือกราบพระบาทพระบิดาทรงเมตตาเอเมนสาธุปัญญาวิสุทธิ์ สองทับศูนย์ห้าทับสองห้าหกแปดวันไหนเมื่อวานนี่แหละครับอ่ะ ใคร ใครก็ลองทบทวนฟังหลายๆรอบนะถ้าไม่เข้าใจหรือว่าผมก็มีเขียนไว้ เอา เอามาแปะไว้ที่ที่นี้ด้วยที่ที่ที่ไอ้ที่โดนมันในตรงเนี้ยนะ นั้นก็ ฟังแล้วก็พิจารณาดีๆนะครับ ว่าตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเข้าใจไหมไอ้พวก แผ่นดินไหวภูเขาไฟ ระเบิดหรือว่าไอ้ภูเขาสไลด์แผ่นดินไหวอะไรน้ำท่วมแบบพันร้อนจัดหนาวจัดนี่แหละเพราะหิมะตกพายุรุนแรงนี่คืออะไรต้องทำอะไรเป็นหน้าที่อะไรใช่ไหม นี่แหละแล้วก็ไอ้เรื่องเกาะเกาะแก่งทั้งหลายจะต้องเอาลงคุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยไม่ใจคุณจะมาต่อต้านว่าคุณเป็นใครมาสั่งให้มาทำให้เกาะฉัน ลมฉันอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่โค่นเงาเก่าตระกูลเลยพวกนี้เข้าใจคำนี้แต่องค์จิตจักรวาลดวงใหญ่หรือพระ บิดาแห่งจิตวิญญาณหรือพระเจ้าจักรพรรดิที่ผมเรียกนี้คือท่านอยู่ก่อนพวกท่านพวกคุณก็แล้วกันอย่างนี้เขาแล้วกันนะ นั้นก็ดูดีๆเข้าใจไหม ลองกลับไปอ่านดูดีๆไอ้ที่ไปฟังว่าที่ผมเขียนมาบอกมาพูดมาเนี่ยมันอะไรมั่งแล้วก็ที่อาจารย์ท่านท่านก็ลงที่ ที่เพจพระบุตรเอกนะเรื่องนี้นะ ท่านลงที่เพจพระบุตรเอกก็ลองไปดูอะไรเรื่องแล้วไอ้เรื่องจิตใต้สำนึกเนี่ย รู้ไหมคืออะไร พวกพวกชอบมูทั้งหลายไง พวกชอบมูทั้งหลาย พวกใช้สั่งจิตทำนั่นทำนี่ไปมีสอนอยู่เยอะแยะเห็นปะ สั่งให้ฉันรวย สั่งให้ฉัน <laughs> เป็นคนเก่ง สั่งให้ฉันก็เรียกว่าสั่งจิตใต้สำนึกไอ้พวกนี้แหละเข้าใจไหมเยอะแยะไปหมดเลย มีครูสอนครูอะไรได้รับมาจากต่างประเทศหรือเปล่าเลยวิชาพวกนี้เขามีเข้าใจไหมเยอะแยะพวกยิ่งพวกมูอย่างเงี้ยยิ่งหนักเลย พวกมูพวกนั่งสมาธิสั่งให้ตัวเองอยากได้นั้นอยากได้นี่อย่างนี้ก็เรียกว่ามัน มันมู พอคำว่า สายมูคุณไปดูได้เลย มันจะเป็นอย่างนั้นแหละฉันอยากจะได้นั้นอยากสวดนี่นี่เพื่อนนี้ก็เรียกว่าสั่งจิตใต้สำนึกงั้นระวังมันเป็นการกระทำที่เป็นไงทำยังไงคุณจะเลิกคุณก็ต้องเลิกสิเพราะยังไง คุณมีเยอะแยะอยู่แล้ว แต่ละคนอ่ะ มีเงินเยอะแยะ ถึงไม่มีเงินขึ้นคุณก็อยู่ได้คุณเข้าใจไหมเห็นไหมพวกดาราดัง ๆ พวกไอ้ จัดรายการทีวงทีวีอะไร คุณไม่มีตังค์เหรอผมถาม คุณมีตังค์เยอะแยะ แต่คุณจะเอาไปทำอะไร คุณพอแล้วเข้าใจคำนี้พอเถอะ แล้วก็หันมาศึกษาธรรมะขององค์จิตจักรวาลดวงใหญ่เนี่ย แค่นั้นเองแล้วศึกษาแล้วคุณจะรู้เองว่าไอ้สิ่งที่คุณขวนขวายหามันมันไม่มีประโยชน์เพราะไม่ใช่หน้าที่ มันไม่ใช่หน้าที่ที่คุณจะมาหา เพราะเขาพอเปลี่ยนยุคทุกอย่างไม่ได้ใช้ คุณเข้าใจไหมอย่าง เอาหรอ ไอ้แผ่นดินไหวที่พม่าเป็นไง ปีกันแต่แหกแตกตื่นแล้วเป็นนะอ้วตายแล้ว ถ้ากูตายไปกูคงไม่ได้อะไร เข้าใจคำนี้ไหมคุณจะคิดได้ทำไมถึงต้องให้มีภัยพิบัติก็เพราะอย่างนี้นะคุณจะได้คิดได้ว่า สิ่งที่คุณทำมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เข้าใจไหมว่าเงินทองทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมายที่คุณสร้างสะสมขึ้นมาหรือว่าอยากจะได้มาเนี่ยมันมีประโยชน์ คุณแค่อยู่พออยู่พอกินไปไปแล้วให้มันผ่านพ้นแล้วก็รู้ว่าตัวเองมาทำหน้าที่อะไรก็รักได้ให้เป็นไม่ก้าวล่วงใครอยู่แค่เนี้ย คุณทำทีวียิ่ง ยิ่งคุณยิ่งถ้าคุณรู้เรื่องนี้ก็คุณจับเอาเรื่องนี้มาคุยดิเข้าใจไหมเรื่องของเรื่องของภัยธรรมชาติว่ามันเกิดจากอะไร คุณเอาจากที่ผมคิดผมไปดูก็ได้ว่าเขาอาจารย์บอกว่าตั้งกี่ปีแล้วสิบปีแล้วมันเกิดนี่คือความจริง มันไม่ใช่ว่ามาหลอกลวงทำไมคุณ มาหาหลักฐานได้เลยสิว่าสิ่งที่ผมพูดคืออะไร ว่ามันเป็นจริงไหมมันไม่ใช่ว่ามาหลอกลวงใช่ไหมคุณคุณก็เข้ามาดูดิคุณก็มามาสนใจมาดูว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคืออะไรเข้าใจไม่ใช่มา <laughs> พัดมาไว้